สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการแต่งหน้านะคะ จะเป็นคอนเซปต์คือจะเปลี่ยนจาก ผู้หญิงธรรมดาให้เป็นสาวหล่อค่ะ คอนเซปต์มีอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์การแต่งหน้าก็จะมีอย่างนี้นะคะ คือ1เซรั่มค่ะ2นะคะ ก็จะเป็นครีมบำรุงหน้าค่ะ แล้ว3ก็จะเป็นครีมรองพื้นค่ะ4นะคะก็จะเป็น blush on ค่ะ ที่ทาแก้มเอง แล้ว5นะคะก็จะเป็นนี่เอง ที่เขียนคิ้วค่ะ คือจะใช้ดินสอเขียนคิ้วก็ได้หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วอันต่อไปนะคะก็คืออายแชโดว์ค่ะ อายแชโดว์นะคะ ที่ทาคิ้วนั่นเองค่ะ แล้วอันต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่แป้งตลับนั่นเองนะคะ แล้วคืออันต่อไปก็จะเป็นลิป อันนี้จะเป็นลิปมัน ไม่เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิปแดงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดแก้มนะคะ เป็นอย่างนี้นี่เอง นะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็น เยลค่ะ คือจะเซ็ตผมนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดมีแค่นี้เองค่ะ ไม่ยากนะคะ เราสามารถแต่งได้ง่ายๆเองค่ะ คอนเซ็ปต์สาวหล่อนะคะ อย่าลืมค่ะ คอนเซ็ปต์สาวหล่อค่ะ
เอาเจ็บมาออก
นี่ขั้นตอนการแต่งหน้านะคะ คือ1ลงเซรั่มนะคะ คือลงให้ทั่วหน้าใบหน้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคือ ครีมบำรุงผิวค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงรองพื้นค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ เราจะเอาขาวมาก ขาวน้อยหรือขาวปานกลาง ก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะคะ รองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงแป้งกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ คือจะสามารถใช้ดินสอเขียนคิ้วก็ได้ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความถนัดของ คนเราค่ะ ถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะ การเขียนนะคะ คือเขียนตามรูปคิ้วค่ะ จะเอาเข้มหรือจะเอาไม่เข้มก็ แล้วแต่ความต้องการนะคะ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาเป็น อายแชโดว์นะคะ คือที่ทาตานั่นเองค่ะ จะใช้สีไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราต้องการจะใช้เลยค่ะ ถ้าอยากให้ได้เป็นใสๆนะคะ แล้วก็ใช้สีอ่อนๆค่ะ ถ้าอยากได้แบบ เข้มๆนะคะ แล้วก็ใช้แบบสี ดำๆสีอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันทาแล้วแบบลุคเข้มนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ ใช้บัตรออนนะคะ คือเราจะใช้สีชมพูนะคะ ในลุคใสๆค่ะ เราจะทาไม่เข้มมากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ลิปสติกนะคะ อันดับแรกเราคือเราต้องทาลิปมันก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาทาลิปแดงมันจะได้ กลมกลืนนะคะ และสวยงาม ต่อไปเราก็จะลงลิปสีกันนะคะ เราจะใช้สีไม่เข้มมาก เราก็จะมา เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนจากผู้หญิงธรรมดาให้เป็นสาวหล่อค่ะ เป็นลุคใสๆหล่อๆนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้านะคะ ในคอนเซปต์คือ สาวหล่อนะคะ ในลุคใสๆหล่อๆค่ะ ใครที่สามารถสนใจสามารถแต่งได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
My name is Made him go, sweet.